นโมัตัสสะปะกะวะโตัวอรหะโตสสมมาสมบทธัสสะนามัวตัสสะปะคัวัโตอะระหะโตสสมมยสมบทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะนตอะอะหะโตสสมมยสมุทธัสสะ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุตธวิชาจรณะสัมปันโนสุขตโลยเวิตุอนุตตะโรยภุริสัทธามาสารติสัตถะเทวมนุญจานังพุทธภควาติสวายคาตวะภควาตาธรรมโมสันติติโกอากาลิ โกเอหิปัสสิโกะโอปะณียิโกะปะจตังเวทิตัปโกวินโูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอยตถุริสปุญญกะลาเอสัพะคะวะโตสาวกา สังโฆตาหุนนยโยตาหุนนยโยตาทินนยโยอัญเชลีกรณิโย ο, อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสานติอาหุสังโฆ สหปิณิมิตาสาบูตันตังตีเมฆลังอุติตาโครสเสนมารังทานาจิตตมะวิตินานจิตตวะมุนินโทตันเตจะสาวัตุเตอิสัยยมังคลานิมาราติเรกัมปิยุตจิตาสัพพารติงโครามตานารวกมะกามาตตายักขังกั ตสุตานตาวิตินาชิตาวะมมนินโทนตานเตจะสปวันตุเตชยมังกัลลานินาราคิริงทา,าวารังอาติตมาตาภูตังตาวางกิจายกรรมสันนิวาสุตารุนังตัเพตามภูเสกเวินตินาชิตาวะมุนินโทนตานเตจะสปวันตุเตัญชยมัง กัลลานิอุนเตตาคัมมติหัตถสสุทธารุณันตังทาวันติยชนะปตังกุลิมาละวันตังอิิปิพสังขตะมโนชิตาวาโมนินทตตันเตชาสาปวันตุเตมสยัมกัลลานิกาตวานนกาตมุทรังอิวังคปิณิยาจินจายตุตวัชนะ sana <laughs> kayamat, เจสันเตนะโสมาวินตินาชินตาวาโมนิโทตันเตชะสาภปาวันตุเตชยมังกัลลานิสักจางวิหายามติสานจะตาวาตะเกตุงวันทางปิโรอังปิตามานังอาทิอันทับูตังปัญญาปันทีปัชรินโตชินตาวะโมนิโทตันเตชะสาภปาวันตุเตชยม ังขลานินานโทปนานทางปุจจคังวิปุถะมหิติงตูเตนะเทระปุจเกนะธรรมะปยันโตอิทวมปเท สวินนต,ตาวาินันจิตตวะโมนินโทตันเตจัสสปวันตุเตสยามกัลลานิทุขาหาทิตติปูจะเกนะสุธาทัตทั้งพรำนางวิสุธินจุนติมิทิปการพิธานางยานางคาเทนานวิธินานจิตตาวะมุนินโทนตันเตจัสสปวันตุเต ชยมังคลานิเอตาปิพุตตะชยมังคะลาอันทกาทายวานจันโนตินาตินเนสารเตมนาตันติตาวานะเนกาวิวิธานิจุปัตตาวนิโมขังสุขังอติกะเมยะนาโรยสัมปันยมอย ุนิโกนาโทอิตายสัมปปานินางปูเรตวะปารมีสัพปาปันโตสามโตอันติมุตตมังเอเตนะสันจวัตเชนะหัวตุเตอชยามันกาลังชยานตวนตวนติยามเลสานกายานานันติวันตโนเอวังตวังวิเชโยโอหิตย สุเชยมังคะเลอปะระชิตตาพานังเกสีเสบันตะวิโพนทะเลอภิเสงเกศปังปุญทานังอังคำปันโตปโมุนตันติสุนังการตังสุมางคะลังสุปัตตา ตัสุขโนอยสุโมหุนโตจะสุยิงทางพระมาจาริสุปันตายกินานกายกรรมมันวานจายกรรมันบันตายกินังบันตายกินางมาโนยกรรมมาปณิตินเตมปันตายกินนานปันตายกินนานิกันทวานัลลปันตันเตปันตายกินเน อุต,ตะกามโมละเพพุตธังธนากามโมละเพธนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานางปิยตังสุตวาอิตติปิโสภควายมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมราังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะ เชยาสนากตะพุทธเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุนาราสภากานหังคาราทยโยพุทธอาเทวีสตินายกาสะเปปติติตาไมหังมาะเกเตมุนีสารสีเสปติติโตไมหังพุทธ โตธรรมโมทวิโลจะเนสังโฆปิติโตไมหังอุเรสาปคุณากโรหะทะเยเมอนุโรตสาเรโบโตจะตาคิเนโกทานโยปิฏิภาคาสมิงโมคัลลานโจะวามเกทาคิเนสวะเนไมหังอาสงอานทาราหุโลกา สโปจะมหานาโมอุปาสงว่ามโสตะเกสโตปิติภาาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปงกาโวกุมารกาสโปเทโรมาเหสีจิตวะทักโกโสไม่หังว่าท่านเนดจังปิตตาสิกุนาคาโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันตสิวะริเทราปัญจิเมชาตานาลาเตติลกามมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาจินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตจิโนรสาชาลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันต สิตารัตนะปุระโตอาสิทาคินเนเมตสุตตะกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมาลังคังขันธโมระปริตญจารตาณติยสุตตะกังอาคาเสจดานังอาสิเสสาากงรสันติตาชินานาวรสันโยตาสตาปากาละ ังกาตาวาตปิตาดิสันชาตาพาหิราชาตุปาทวะอเสสาวินยังยานตุอนานตาชินเตเจสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมโถตปัญชเรชินปัญชระมานจำมิวิหารันตังมหิตาเลสัตาปาเรนตุมาสาเปเตมหาบริสาสภาอิ ว่ามันต่อสู้ตสุราคโอชินานุภาเวนาชิตุบาทวทัมมานุภาเวนาชิตาริสังโคสังคานุภาเวนาชิตันตารายโยจารามานุพาวะปาลิโตจารามิชินาปัญจเรติอหังสุกิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกคโห,โหโมิปราศจากความทุกข์อเวโรหโหมิปราศจากเวรอพยาปโชโหโมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะนิโคโหโมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิขาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดิตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือปู่มใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิน ฮาวาริวหาปุราปริปุเรนติสคารังเอวะเมวะอิโต้ทินนังเปตานังอุปกปติอิจิตังปะิตังตุมังกิปะเมวะสมิชนตูสัพเพปุเรนตุสังคบะจันโทปรณโสยธามนิโช ติระโสยะธาสัพพิติโย สิริสเนจังบุตธาปัญายานุจันตารวธรรม,มาวัทฐานติอายุวันนสุขขา